สวัสดีนะครับ วันนี้เดือนห้าหนึ่งค่ำพอดีนะฮะ มาตีนะเขาโทรให้มาตีนะครับ ต้นมะม่วงก็ร่อนป่านะฮะ ต้องตอกทอยนะครับผม รังใหญ่เหมือนกันนะฮะ ยังไม่รู้ว่า จะแก่ สุดๆหรือเปล่านะฮะ แต่ไม่อ่อนนะครับ ทรงนี้ไม่อ่อนแล้วนะฮะ ผึ้งครับ อยู่ไกลหน่อยนะฮะ ทอยสิบกว่าลูกนะฮะ เดือนห้าหนึ่งค่ำนะครับ ได้น้ำผึ้งเดือนห้าแล้วนะฮะ อุปกรณ์ต้องใช้เชือกนะครับ ขึ้นพึ่งสูงต้องโรยนะฮะ ยิ่งน้ำดีๆต้องโรยนะฮะ ถ้าพายลงไม่ได้นะครับ มันถ่วงน้ำหนักเรานะครับ เดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆนะครับ ขอทำครบแป๊บฮะ
ตอนนี้ผมนั่งกิ่งอยู่นะ นี่คือการตอกนะฮะ ผมจะตอกเป็นแถวนู้นนะฮะ ตอกเป็นแถวยาวนะครับ ทอยเหล็กปลอดภัยก็ทอยไม้นะฮะ สมัยก่อนใช้ทอยไม้ครับผม หักได้ครับ ตอนนี้ก็ถึงกิ่งก็มีกิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ สั่นหน่อยนะครับ เก่งอยู่นะฮะตอนนี้ โอเคฮะ เดี๋ยววางกล้องแป๊บนะครับ ถึงจุดหมายแล้วนะครับ ใหญ่นะโดนควันไปหน่อยครับตื่นนะฮะ ถังผมนะฮะ คอมอยู่ครับผม คอมอยู่นะฮะ เดี๋ยวอีกรอบนะฮะ หาที่วางกล้องยังไม่ได้ครับผม สูงครับ เตรียมพร้อมนะฮะ สั่นหน่อยนะครับ เก่งอยู่นะฮะตอนนี้ เห็นแต่หัวน้ำนะครับ ลุยครับ ตัดขึ้นครับ โอ้ไม่แก่นะฮะ กำลังเต็มหัวน้ำเบ้อเร่อครับผม ยังไม่แก่ครับ กำลังเต็มครับ ผมน่าจะไม่เห็นนะครับเนี่ย <laughs> ฮะ พี่อยู่ล่างระวังนะครับ อะไรนะ เพราะผมไม่ค่อยควันครับ เรียบร้อย ดีนะครับตรงล่างไม่เป็นป่านะฮะ ไว้สำคัญนะครับ เคยมากับผมบอกลีลาเนี่ยครับ มาถ่ายนะฮะ เผลอไม่ได้นะครับเผลอมาจับอีกแล้วนะฮะ ใส่ครับ ปาดเกสรออกก่อนนะฮะ มันจะปนกับน้ำนะครับ ปนก็ปนส่วนน้อยก็ยังดีกว่านะฮะ วางเลยครับผม โอ้ยหล่นครับ ใหญ่นะครับ สังเกตนะฮะ ใหญ่มากมายนะครับ แค่หนังติ๊กมายิงเนี่ย เฮ้ ร้อยค่าหนังติ๊กมายิงเนี่ย ร้อยค่าหนังตะติ๊กมายิง ใส่เด็กยิงนกว่ะ <laughs> เฮ้ย เหรอ เจอตรงนี้โทรเลยพี่ เดือนห้าแล้ว นี่เคาะถังให้มันหมานไง <laughs> เดี๋ยวหัวน้ำครับผม ว้าวเบลอเลยนะฮะ เจอแบบนี้นะครับสะใจครับ ยกแทบไม่ไหวนะฮะ ยกแทบไม่ไหวครับผม เรียบร้อยนะฮะปาดไปแล้วครับ เชือกนะต้องโรยครับหนักนะฮะ นู่นเลยครับ น้ำเยอะฮะ เดือนห้าหนึ่งค่ำครับผม คนพามาไม่ยอมเข้ามานะครับ ซุ่มอยู่กกตาลนู่นฮะ คนตีซุ่มอยู่กกตาลนะฮะ เอ้ยคนพามานะครับ กลัวครับผมขึ้นสูงไม่ได้นะฮะ แต่ต่ำๆตีนะฮะ <laughs> โอเคครับเจอกันหลังหน้านะครับสวัสดีครับผมเดี๋ยวตอกตอยลงก่อนนะฮะ อะไร <laughs> อะไร